สวัสดีค่ะ สวัสดีทีมคุณจีนทุกคนนะคะทุกคน วันนี้นะคะแอดจะมาพาทุกคนทำความรู้จักกับอัพภูมิพัฒน์หรือว่าจีนในซีรีส์นับสิบจะจูบ หนุ่มหล่อ cute boy จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดีกรีจุฬาคทากรด้วย ฮอตเป็นพลุแตกทำสาวๆทั่วประเทศหัวใจวายน้ำลายหกจากไวรัสพ่อค้าไอติมสุด cute ก่อนหน้านี้นะคะ ที่น่ารักเข้าตากรรมการสุดๆ จนแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยก็ว่าได้ จนชื่อของโอปป้าสลังเฮโยคนนี้นะคะ อย่างหนุ่มอัพภูมิพัฒน์เอี่ยมสำอาง หล่อโปรไฟล์ดี ดีกรีปริญญาโทจากอังกฤษแล้วตอนนี้ น้องอัพกำลังเรียนต่อปอเอกอยู่ที่จุฬาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นอกจากนี้นะคะ น้องอัพเคยคว้าตำแหน่งหนุ่มคลีโอด้วย นอกจากนี้นะคะ จนสามารถเข้าสู่วงการด้วยงานทั้งถ่ายแบบโฆษณา เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นเพลงรักอยู่ตรงหน้าของ The Toy แล้วก็อยู่นี่ไงของอะตอมนะคะ ไปจนถึงซีรีส์อาทิเช่น เกรียนเทพแมปศาสตร์ แล้วก็เด็กใหม่นะคะ ตอน อี พี สอง ส่งผลให้อัพตอนนี้คือมียอด Follow จากทั้ง ไอ จี Facebook YouTube Twitter คือพุ่งทุกช่องทางกันเลยทีเดียว และตอนนี้ล่าสุดค่ะทุกคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็คือปีนี้นั่นแหละ โดดมาเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกครั้งแรกเลยก็ว่าได้ เรื่องนับสิบจะจูบนะคะ ในบทของคุณจีน นายเอกของเรื่องทางช่องสาม ประวัติของน้องอัพภูมิพัฒน์นะทุกคน อัพมีชื่อจริงว่าภูมิพัฒน์เอี่ยมสำอาง เกิดวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนี้ก็อายุประมาณ ยี่สิบหก ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ซึ่งถือว่าสัดส่วนคือหุ่นดีมากๆเลย โอปป้าโคตรๆเลย แล้วผิวขาวแบบคือเนียน ทรงผมหน้าตาจมูกทุกอย่างเข้าหน้ารับใบหน้ากันแบบโอปป้าสุดๆเลย สูงประมาณนี้เลย อัพจบป.ตรีจากคณะนิเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคอินเตอร์ทุกคน จบการศึกษาระดับป.โทจากประเทศอังกฤษ แล้วก็ตอนนี้นะคะน้องอัพเรียนต่อป.เอกอยู่ที่จุฬาค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ ปกติน้องอัพจะเป็นคน friendly ชอบเล่นเปียโนในกิจกรรมยามว่าง เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงพวกเพลงคลาสสิก เวลาเล่นมันจะเหมือนสมองโล่ง ได้ซึมซับความรู้สึกจริงๆ ว่าเพลงนั้นจะสื่ออะไรทำนองนี้ ส่วนกีฬาโปรดน้องอัพจะเล่นบาสเกตบอล เล่นกีฬาอย่างเดียวมาตั้งแต่เด็กเลย สเปคสาวๆ อันนี้เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนน่าจะตั้งหน้าตั้งตากันรออยู่ใช่ไหมทุกคน ชอบคนที่วางตัวในสังคมดี นิสัยดี ความจริงไม่มีสเปคที่เป็นหน้าตาเฉพาะเจาะจงหรอก แต่ถ้าเทียบกับดาราสักคนหนึ่งน้องอัพบอกว่าชอบแบบคริสหอวัง เคล็ดลับการดูแลตัวเอง ก็จะนอนเยอะๆ ขอให้นอนเกิน หก ชั่วโมง ความจริงบางทีน้องอัพก็จะนอนประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง ส่วนเรื่องกินนั้นจะพยายามหลีกเลี่ยงของมันๆ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ส่วนผิวหน้าไม่เคยบำรุงผิวเลย โอ้แม่เจ้า จริงเหรอเนี่ย ด้วยความที่แบบอัพบอกว่าไม่เคยใช้โฟมล้างหน้าด้วยซ้ำ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าตลอด โอ้โห ผิวหน้าฟ้าประทานมากค่ะน้องอัพ คือทำบุญด้วยอะไรถามจริง คืออย่างว่าแหละเนาะ ผิวของโอปป้าอะไรเงี้ย ผิวกรรมพันธุ์ของอาติของเรา โอ้ สุดยอดเลย ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วทุกคน ของสะสมความจริงแล้วบอกว่าไม่ค่อยมีของสะสมอะไรหรอก ถ้าจะมีจริงๆก็จะเป็นนาฬิกา เพราะว่าเป็นคนที่ชอบนาฬิกา เข้าสู่วงการได้อย่างไร น้องอัพเริ่มเข้าสู่วงการโดยการมีชื่อเสียงผ่านโลกออนไลน์ ก่อนที่จะกลายมาเป็นพระเอกโฆษณาชื่อดังหลายตัวด้วยกัน ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าสู่วงการนักแสดงอย่างจริงจังเต็มตัวในสมัยที่เป็นนิสิตจุฬาเคยเป็นลีดคณะนิเทศด้วย ลีดละครนิเทศ จุฬาคทากรด้วย อัพบอกว่าชอบละครนิเทศมาก เพราะว่านอกจากที่จะทำให้เราอ่ะได้รับรู้ถึงเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าของการทำละคร ซึ่งตอนนี้อัพตั้งเป้าหมายในวงการอย่างเต็มตัวเลยในการเป็นนักแสดงเต็มตัวว่าจะไปฝึกทักษะการแสดงมากมาย รวมถึงการร้องเพลงแล้วก็การเต้น เพราะอยากจะทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ น้องอัพบอกกับทุกคนไว้ว่าสองอย่างที่จะไม่ทำในชีวิตคือร้องเพลงกับเต้น เพราะร้องเพลงเกิดขึ้นตอนสมัยเด็กๆ ตอนเรียน high school เรียนคลาสร้องเพลง คิดว่าน่าจะเออได้เกรดง่ายๆ พอเข้าไปเรียนแล้วมันกลับกลายเป็นว่าไม่มีใครเอาเราเลย ไม่มีใครเอาเราเข้ากลุ่มเลยเวลาจะสอบ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นปมด้อยของตัวเอง ซึ่งนอกจากซีรีส์นับสิบจะจูบที่กำลังจะ on air อยู่นี้นะคะ ในปีนี้ถึงปีหน้า ถ้าถ่ายทำทุกอย่างสำเร็จแล้วก็ราบรื่นด้วยดีไม่มีอุปสรรค ด้านซีรีส์ก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ เรื่อง โอ้โห โคตรฮอต ฮอตประหลอดแตกมาก และงานพรีเซนเตอร์ต่างๆ ที่รับเอาไว้ก็พอสมควร และยังมีอีกมากมายหลายงานที่เตรียมมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ ในปลายปีนี้ และก็ต้องคอยติดตามกันด้วยนะคะ คนนี้โดนใจแอดมากๆเลยกับบทนายเอก โดนฝั่งนายเอกตกไปแล้วอีกคนนึงนะคะ